ไม่มีอนุสาวรีย์ให้แก่ผู้ที่สร้างอนุสาวรีย์ สวัสดีค่ะ สารสินวันนี้ขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อว่า การสร้างอนุสาวรีย์ศิลป์ พีระศรีหมายเลขสองและหมายเลขสามเกิดขึ้นได้อย่างไร บทความของศาสตราจารย์เกียรติคุณพิษณุ ศุภนิมิตร คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ความนี้มีชื่อว่า บันทึกความทรงจำ บันทึกงานสร้างอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี Diary the Construction of Professor ศิลป์ พีระศรี Monument การออกแบบการสร้างอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีหมายเลขสอง ณ พระราชวังสนามจันทร์นั้น อาจารย์พิษณุได้เห็นว่าวิทยาเขตนี้ไม่กว้างขวางมากนัก มีหมู่ต้นไม้และสนามพอควร จึงเห็นว่าอนุสาวรีย์น่าจะตั้งอยู่ในสวนที่มีร่มไม้ เป็นอนุสาวรีย์เล็กๆ ที่เป็นกันเอง ไม่เป็นแบบพิธีกรรมมากนัก ผู้ที่เข้าชมและคารวะน่าจะเดินเข้าไปใกล้ชิดและสัมผัสอนุสาวรีย์ได้ อาจารย์พิษณุได้นึกถึงปีกด้านข้างของอนุสาวรีย์ทั้งสองด้าน ที่ควรจะแสดงให้เห็นถึงผลงานยิ่งใหญ่ของอาจารย์ และคำสดุดีชีวิตและการทำงานของอาจารย์ศิลป์ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ซึ่งไม่ค่อยมีให้เห็นและทำกันในประเทศของเรา สำหรับผลงานที่จะนำมาประดับที่ฐานอนุสาวรีย์ของท่านอาจารย์ศิลป์นั้น มีปัญหาอยู่ที่ผลงานของท่านส่วนใหญ่นั้นที่ทำอยู่ในเมืองไทย จะเป็นผลงานประติมากรรมพระบรมราชานุสาวรีย์พระมหากษัตริย์ ซึ่งไม่อาจนำไปประดับที่ฐานเพื่อส่งเสริมบารมีของท่านอาจารย์ได้ จึงต้องย้อนกลับไปดูผลงานเมื่อครั้งที่ท่านทำไว้ในประเทศอิตาลี ก่อนจะเดินทางมาสู่สยาม เช่น ส่วนหนึ่งของอนุสาวรีย์แห่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เปอร์โตเฟอริโอ ที่เกาะเอลบา รูปสลักหินอ่อนนูนสูง อนุสรณ์สถานเดกลีอันลี นครฟลอเรนซ์ และงานออกแบบป้ายโรงเรียนมัณฑนศิลป์แห่งฟลอเรนซ์ ปัญหาที่ตามมาคือ งานประติมากรรมผลงานของท่านอาจารย์ศิลป์นั้นจำเป็นจะต้องใช้ประติมากรฝีมือดีมาทำการจำลอง โดยที่ยังคงภาพผลงานเดิมของอาจารย์ไว้ ส่วนบริเวณฐานที่ตั้งของรูปประติมากรรมอนุสาวรีย์ อาจารย์พิษณุก็ได้เลือกจำลองฐานหินทรายแบบเดิม โดยยังคงทั้งรูปแบบขนาดเพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ให้เหมือนกับฐานหินทรายเมื่อครั้งก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง การออกแบบอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีหมายเลขสาม ณ วิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีนั้น เป็นวิทยาเขตใหม่ มีพื้นที่กว้างขวางมากมาย ประโยชน์ใช้สอยน่าจะเป็นที่ประกอบพิธีได้ และใช้เป็นที่รับแขกผู้มาเยี่ยมเยือนถ่ายรูปคู่อนุสาวรีย์โดยเฉพาะกับวันรับพระราชทานปริญญา อาจารย์พิษณุจึงได้ออกแบบให้เป็นลานกว้าง มีบันไดหลายขั้น เพื่อให้ยืนถ่ายรูปได้ อนุสาวรีย์จะอยู่บนฐานที่มีความสูง สง่า ดูเป็นพิธีการ ด้านหลังของอนุสาวรีย์มีผนังเป็นรูปโค้งเกือกม้า ที่ผนังจารึกชื่อท่าน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี สองสี่สามห้า ถึง สองห้าศูนย์ห้า Professor Corrado Ferrucci หนึ่งแปดเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าหกสอง อนุสาวรีย์แห่งนี้จะเน้นความเรียบง่าย โอโถง สง่างาม ไม่มีรายละเอียดมาก เพียงแต่เน้นให้มีพื้นที่ว่างที่งดงาม โดยอาจารย์พิษณุได้เลือกต้นแบบเป็นงานสถาปนิกของชาวอเมริกัน โดยดัดแปลงรายละเอียดให้เหมาะสมกับสถานที่ อาจารย์พิษณุเป็นผู้ทำการร่างภาพอนุสาวรีย์ทั้งสองแบบ เมื่อเสร็จแล้วก็ได้ส่งหนังสือผ่านทางนายกสมาคม สภามหาวิทยาลัยศิลปากร ศาสตราจารย์ คุณหญิงไขศรี ศรีอรุณ อีกฉบับส่งถึงท่านอธิการบดี ดอกเตอร์อุทัยดุลเกษม ในสมัยนั้นพร้อมแบบร่างและแนวคิดเหตุผลในการจัดสร้าง ท่านอธิการบดีในขณะนั้นก็ได้นำเข้าที่ประชุมคณบดี เพื่อส่งต่อถึงสภามหาวิทยาลัยศิลปากรในครั้งที่ สิบเจ็ดทับสองห้าห้าสอง ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน ที่ประชุมมีมติเห็นชอบหลักในการสนับสนุนโครงการนี้อย่างจริงจัง ร่วมกับคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ สมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยศิลปากร แต่การได้สร้างจริงๆนั้นอยู่ในช่วงสมัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญถาวรเวชเป็นอธิการบดี หนังสือที่ส่งถึงท่านนายกสภา และอธิการบดีลงวันที่ไว้เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าห้าสอง แจ้งถึงสถานที่ตั้ง ตอนแรกกำหนดให้เป็นบริเวณกลุ่มอาคารเรียนด้านศิลปะ คือคณะจิตรกรรม มัณฑนศิลป์ และสถาปัตยกรรม แต่ที่ประชุมลงความเห็นไว้ว่าศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีถือเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย อนุสาวรีย์ของท่านจึงน่าจะอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งต่อมาจึงได้ค้นหาพื้นที่ที่เหมาะสม และได้บริเวณเนินข้างสระน้ำหน้าสำนักงานอธิการบดี โครงการนี้ผ่านการพิจารณาโดยที่ปรึกษาศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอ และอาจารย์นนทิวัฒน์ สำหรับประติมากรผู้ปั้นผลงานของท่านอาจารย์ศิลป์บริเวณฐานนั้นปั้นโดยอาจารย์อดิเรกโลหะกุลและอาจารย์มานะเอี่ยมวัฒนะ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาประติมากรรม คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ อนุสาวรีย์หมายเลขสอง เสร็จสมบูรณ์ในวันรับพระราชทานปริญญา วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนอนุสาวรีย์หมายเลขสามยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างและเสร็จสมบูรณ์ในวันศิลป์พีระศรี สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแล้วการสร้างอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีทั้งสองแห่ง ซึ่งเริ่มขยายอาณาเขตจากวังท่าพระไปสู่นครปฐมและเพชรบุรีก็สำเร็จลุล่วง ถือเป็นโครงการที่เริ่มต้นจากบุคคลสู่ความเห็นชอบของมหาวิทยาลัย ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าที่คิด แต่ก็เสร็จสิ้นโดยไม่มีอุปสรรคใดๆ ก็ต้องขอบคุณผู้บริหารมหาวิทยาลัยในชุดนี้ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยชาญ ถาวรเวช ถาวรเวช อธิการบดี รองอธิการบดี พระราชวังสนามจันทร์ รองศาสตราจารย์คณิต เขียนวิชัย รองอธิการบดีเพชรบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดาวลอย กาญจนมณีเสถียร และผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา ดอกเตอร์นนท์คำคุณคำชู ท่านที่ปรึกษาและประติมากรทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการทำงาน ซึ่งโครงการนี้ไม่มีผลประโยชน์ใดๆ เป็นงานพิเศษที่งอกเงยขึ้นมา จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เพียงแต่ทุกคนทำด้วยความรักและบูชาต่อศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี แรงผลักดันนี้จึงทำให้เห็นความสำเร็จอันน่าชื่นใจของอนุสาวรีย์ทั้งสามแห่ง และหวังว่าจะงอกเงยต่อไปตามความเจริญของมหาวิทยาลัยศิลปากรในวิทยาเขตอื่นๆ เช่นกัน สำหรับเรื่องราวบันทึกของการสร้างอนุสาวรีย์ของหนุ่มผู้อุทิศตนให้กับศิลปะ ผู้ที่เป็นพี่รักที่เคารพจวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทางผู้เล่าเองคิดว่าบทความนี้คงจะเป็นความรู้หรือเกร็ดเล็กๆให้คุณผู้ฟังได้บ้างนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ ที่สำคัญคือต้องขอขอบคุณวารสารวิชาการศิลป์พีระศรีโดยคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ปีที่สาม ฉบับที่หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทความบันทึกความทรงจำ บันทึกงานสร้างอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี โดยพิษณุ สุภานิมิตร ขอบคุณหนังสืออาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ฉบับที่สาม โดยสำนักวิจัยศิลป์ พีระศรี และขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ศิลป์ พีระศรีอนุสรณ์ ทั้งสำหรับเรื่องราว เรื่องเล่า และภาพ ทำให้เกิด อี พี ต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา และใน อี พี หน้าเราจะมาฟังเรื่องเล่าจากบรรดาเหล่าลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์กัน หากคุณผู้ชมผู้ฟังไม่อยากพลาด กดติดตามแจ้งเตือนกันไว้ด้วยล่ะ สุดท้ายนี้ผู้เล่าเองขอฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้คำแนะนำรวมไปถึงกำลังใจ เพื่อจะได้มีแรงหาข้อมูล และนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับศิลปะมาฝากให้ทุกๆท่านอีกใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ